เราเคยนำเสนอมาแล้วนะคะกับแนวคิดในการทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์ มันเป็นเทรนด์ของโลกเลยนะ และมันเหมือนเป็นการพยายามจะทำให้ หนึ่งคือเป็นการจูงใจคนวัยทำงานด้วยเพราะเขารู้สึกว่าไอการทำงานยุคนี้ไอที่แบบแนวคิดที่จะต้องแบบทำงานแบบถวายหัว บอสโทรมาตีหนึ่งตีสองก็ต้องรับสั่งอะไรก็ต้องทำต้องทำงานเจ็ดวันไม่มีวันหยุดอย่างเงี้ย มันเชยไปละนะเพราะตอนนี้เขาต้องคิดถึงเรื่องอะไรเรื่องของการจัดการชีวิต balance ชีวิตเรื่อง productivity เรื่องนู้นเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าทำให้ชีวิตของคนทำงานมีความสุขมันก็จะก่อให้เกิดผลดีต่อองค์กรมากขึ้นเท่านั้นตอนนี้หลายๆประเทศในแถบยุโรปได้ทดลองและเริ่มทำแล้วกับการทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์เราเคยนำเสนอเรื่องนี้มาแล้วนะคะแต่คำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ตอนนั้นจำได้เลยว่าแล้วในเอเชียล่ะแล้วในอาเซียนล่ะแล้วในประเทศไทยของเราล่ะมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหรือไม่เจ้าของบริษัทผู้ประกอบการเจ้าสัวทั้งหลายโอเคไหมรับได้ไหมกับการที่พนักงานคนไทยจะทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์ มีการสำรวจอย่างจริงจังนะคะมีการสำรวจเรื่องนี้อย่างจริงจังจากบริษัทโรเบิร์ตวอเตอร์สค่ะซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านการจัดหางานระดับโลกเขาสำรวจเจาะจงมาที่แถบเอเชียโดยเฉพาะเลยว่าในแถบเอเชียเนี่ย พนักงานมีความต้องการที่จะทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์หรือไม่แล้วเจ้าของบริษัทพร้อมหรือไม่ที่เขาเจาะจงมาแถบเอเชียเพราะว่าในแถบยุโรปเนี่ยมันทำไปแล้วอย่างเช่นในเยอรมันเนี่ยนะคะเยอรมนีก็มีการทดลองทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์ทดลองมาแล้ว หก เดือนแล้วปรากฏว่าบริษัท เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าโอเคมากๆถึงผลกระทบที่มันเกิดขึ้นผลกระทบในแง่ดีที่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลังจากการทดลองเสร็จสิ้นแล้วก็จะเอาไปใช้จริงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือบริษัทในเบลเยียมนะคะก็เปิดโอกาสให้พนักงานมีสิทธิ์เลือกที่จะทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์หรือ ห้า วันก็ได้โดยที่ไม่ถูกลดเงินเดือนอังกฤษเองก็มีการประกาศในการทดลองทำงานเป็น สี่ วันต่อสัปดาห์เป็นเวลา หก เดือนค่ะและก็ยังได้รับค่าตอบแทนเท่าเดิมด้วยส่วนญี่ปุ่น เอาจริงๆญี่ปุ่นเนี่ยก็มีความพยายามที่จะทำแต่ว่าอย่างที่เราเคยเล่าไปว่าญี่ปุ่นมีวัฒนธรรมของการแบบ วัฒนธรรมของการทำงานที่ทุ่มเทกับองค์กรอะแบบฝังรากลึกมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงถึงแม้ว่าจะมีความพยายามในการทำนโยบายนี้ขึ้นมาแต่ยังไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควรคราวนี้มาดูในแถบ อาเซียนบ้างบริษัทเนี้ยเขาไปสอบถามหลายประเทศนะคะทั้งประเทศไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนามในอาเซียนทั้งนั้นเลยว่าประเทศในแถบอาเซียน คุณพร้อมไหมกับการทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์ ซึ่งแน่นอนถ้าถามพนักงานยังคิดว่าพร้อม ยังไงก็พร้อม แต่ความพร้อมที่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าเขาพบว่าในกลุ่มอาเซียนเนี่ย พนักงานคนไทยพร้อมที่สุดเลย มาเถอะบอกเรามาเราพร้อมมากนะคะ พนักงานคนไทยมีความต้องการในการทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รองลงมาเป็นมาเลเซีย เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อินโดนีเซียและก็เวียดนามมีความต้องการอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะคะ โดยมากกว่าครึ่งหนึ่งของคนที่เห็นด้วยกับนโยบายนี้คือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าการทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์นั้นจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของพวกเขาได้ค่ะ ขณะที่พอไปถาม นายจ้างหรือว่าบริษัทต่างๆในประเทศไทย ก็ออกมาเป็นทิศทางเดียวกันนะคะ ก็คือนายจ้างถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่าการทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์เนี่ยมีความเป็นไปได้ ขีดเส้นใต้ว่าเป็นไปได้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ยังลังเลอยู่นะคะ คือมุมของนายจ้างกับลูกจ้างมันมองคนละมุมกันน่ะ ยังไงมุมลูกจ้างก็อยากทำงาน สี่ วันอยู่แล้วนึกออกไหมคะ แต่มุมของนายจ้างเนี่ยเขาก็ต้องคิดหลายอย่างว่าถ้าให้พนักงานทำงาน สี่ วันเนี่ยมันจะเกิดผลอะไรยังไงกับบริษัทบ้างหรือเปล่า เขาบอกว่าไอ้ความเป็นไปได้เนี่ยมันเป็นไปได้ แต่จะเกิดขึ้นหรือไม่ อันนี้ไม่แน่ใจ โดยมีนายจ้างเพียง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ที่บอกว่ามีแผนที่จะปรับใช้นโยบายนี้เหมือนกัน แล้วก็จะเริ่มทำในปี สอง ปีข้างหน้า เขาไม่ได้บอกว่าบริษัทไหนนะ แต่ใครได้บริษัทนั้นก็ยินดีด้วยนะคะ ในขณะที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนายจ้างยังมองว่า ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ คือเรียกว่าในปี สอง ปีนี้คงยังไม่มีแนวคิดที่จะทดลองทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์แน่นอนนะคะ โดยสาเหตุหลักที่ทำให้ ลูกจ้างในไทยส่วนใหญ่ อยากทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์ เขาอยากเอาเวลาไปทำอะไร หนึ่ง ก็อยากมีสมดุลชีวิตส่วนตัวมากขึ้นน่ะ ใช่ไหม เออ จากที่ต้องทำงาน ห้า วันหรือ หก วัน ก็ทำงานเหลือ สี่ วัน เวลาที่เหลือก็จะได้มีเวลามากยิ่งขึ้น เอาไปทำอะไรกับตัวเองได้อีกเยอะมากเลยนะคะ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยบอกว่าจะได้มีเวลาในการไปจัดสมดุลชีวิตของตัวเองมากขึ้นนะคะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าอยากเพิ่ม productivity แล้วก็อีกส่วนหนึ่งบอกว่าอยากมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น และอยากประหยัดค่าเดินทาง ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าการเดินทางไปทำงานแต่ละวันของคนเมืองนะ เอาอย่างคนกรุงเทพเนี่ย โห ถ้าบ้านอยู่ไกลๆอ่ะ แล้วต้อง ทั้งขับรถนะ ถ้าขับรถเนี่ยก็ค่าน้ำมันก็หลายสตางค์นะ น้ำมันบ้านเราก็แพง แล้วถ้าหากว่าบริษัทไม่ได้มีการสนับสนุนเรื่องของค่าน้ำมันเนี่ย เดือนเดือนหนึ่งก็หลายตังค์เหมือนกัน หรือถ้าหากว่าใครไม่มีรถต้องนั่งรถสาธารณะในบ้านเราในกรุงเทพอย่างเงี้ยแพงนะคะ ออกจากซอยมามอเตอร์ไซค์รับจ้าง หรือจะนั่งกระป๋อหรือจะนั่งสองแถวก็เท่าไหร่แล้วอะสิบบาทอย่างเงี้ยยี่สิบบาทอย่างเงี้ยนั่งรถไฟฟ้าก็เท่าไหร่แล้วใช่ไหมคะ หรือบางทีต้องไปต่อมอเตอร์ไซค์อีกไปต่ออุ้ยหลายต่อกว่าจะถึงนะคะ บางวันบางคนต้องเสียเงินค่าเดินทางวันหนึ่งหลายร้อยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองว่าถ้าหากว่าเขาทำงานน้อยลงไปมันก็ประหยัดค่าเดินทางไปได้เหมือนกันนะคะ ผลการสำรวจยังรายงานด้วยว่าพนักงานคนไทยจากกลุ่มตัวอย่างมากถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่า ยินดีคือมีการต่อรอง ยินดีนะ ถ้าหากว่าจะให้ฉันทำงานเพิ่มขึ้นอีก สอง ชั่วโมงต่อวัน เพื่อให้ทำเหลือเวลาในการทำงานแค่ สี่ วันต่อสัปดาห์ นึกออกไหมคะ ปกติอาจจะทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวัน แต่ถ้าหากว่าเขาเสนอมาว่าอ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย จากที่คุณทำงาน ห้า วัน คุณทำงานเหลือ สี่ วันก็ได้ แต่คุณต้องเพิ่มเวลาทำงานไปอีกเป็น สิบ ชั่วโมง คุณโอเคไหม ปรากฏว่าพนักงานคนไทย ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกโอเค ยินดี เพิ่มเวลาในการทำงานต่อวันไปอีก สอง ชั่วโมงต่อวัน เพื่อที่จะได้มีวันหยุดเพิ่มเป็น สาม วันต่อสัปดาห์ แบบนี้เป็นต้น โดยยังได้รับค่าจ้างเท่าเดิมนะ พนักงานคนไทยโอเคกับเงื่อนไขนี้ ในขณะเดียวกันเนี่ยพอไปดูเหตุผลของกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย อันนี้ก็น่าคิดนะคะ สำหรับกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าที่เขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ เพราะว่าเขากังวลเรื่องของความเครียดที่เพิ่มขึ้น คือหมายความว่าเขามาทำงานจำนวนวันน้อยลงก็จริง แต่ปริมาณงานมันยังเยอะเท่าเดิมอ่ะ แปลว่าเขาจะต้องเครียดมากยิ่งขึ้นอ่ะ เออ นี่ก็น่าคิดนะ ว่าเออมันก็เป็นเหตุเป็นผล นอกจากนั้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กังวลว่าถ้าทำงานเหลือ สี่ วันจริงๆ นายจ้างจะลดค่าจ้างหรือเปล่า จะลดเงินเดือนหรือเปล่า นี่ก็เป็นสิ่งที่เขากังวล นอกจากนี้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย มีความกังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะเวลาว่างเพิ่มขึ้นไงคะ ปกติเวลาที่คุณอยู่ที่ทำงานเนี่ย คุณก็ไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่เนาะ คุณก็นั่งทำงานอย่างน้อยก็อาจจะมีค่าข้าวกลางวัน มีค่ากาแฟ มีค่าขนมนิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าคุณอยู่บ้าน อืม มันก็ต้องมีค่านู่นค่านี่ หรือบางคนไม่ได้อยู่บ้าน พอมีเวลาว่าง สามวันแน่ ไปเที่ยวกันเถอะจ้ะ <laughs> เนาะ ไปเดินห้างกันเถอะ ไปเที่ยวกันเถอะ อันนี้ก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าพอมีเวลาว่างเพิ่มมากขึ้น มันก็ต้องหากิจกรรมทำมากขึ้น และค่าใช้จ่ายก็อาจจะตามมาก็ได้นะคะ โดยเขามองว่าเวลาในการทำงานที่ลดลงเนี่ย เขาอยากให้เอาเวลานั้นไปใช้ในการพัฒนาศักยภาพ แล้วก็ความก้าวหน้าทางอาชีพมากกว่า ที่จะปล่อยให้มันแบบ ผ่านไปลอยๆ โดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีแต่ค่าใช้จ่าย เพราะออกบ้านมันก็คือค่าใช้จ่ายทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็น ผลการสำรวจที่ที่น่าสนใจนะสำหรับบริษัทนี้เนี่ย เพราะเขาก็ไปไปสำรวจแบบ เจาะจงเลยนะคะ มีการสำรวจผ่านการสอบถามทั้งบุคลากรและก็องค์กรกลุ่มตัวอย่างกว่า ห้าพัน แห่งใน สิบเอ็ด ประเทศทั่วเอเชียเลยค่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นการสำรวจที่กว้างขวางทีเดียวนะคะ สรุปผลของรายงานชิ้นนี้ทั่วทั้งภูมิภาคเอเชีย ทั้งนายจ้าง องค์กรและก็พนักงานส่วนใหญ่ เปิดรับกับข้อเสนอนี้ค่ะ ในการทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์ ซึ่งมองว่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ช่วยดึงดูดและก็รักษาบุคลากรได้ แต่อย่างไรก็ตามลูกจ้างประจำในไทยคงต้องติดตามดูเทรนด์นี้กันต่อไปนะคะ ว่าในประเทศไทยจะเริ่มนำเอาแนวความคิดนี้มาทดลองใช้เหมือนกับในต่างประเทศหรือเปล่า ในต่างประเทศเขาทดลองแล้ว หก เดือน แล้ว หลายๆบริษัท เห็นเห็นถึงประสิทธิภาพของการทำงานที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเริ่มต้นจากว่าในประเทศไทยจะมีบริษัทไหนใจกว้าง นะ บริษัทไหนใจกว้างให้พนักงานทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์หรือเปล่า ซึ่ง อันนี้ไม่รู้บริษัท Around the World เนี่ยเขาจะมีการทดลองนี้หรือไม่นะคะ ถ้าหากว่ามีเนี่ยจะเอามาเล่าให้ฟังว่าพอทดลองใช้แล้วเนี่ยพนักงานมีความสุขเพิ่มมากขึ้นหรือไม่